ธรรมบทภาคที่แปดแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่านังคลกูฏ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าแปดสิบ เริ่มตั้งแต่นังคลกูฏเถรวัตถุเป็นต้นไป นังคลกูฏเถรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่านังคลกูฏมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอารพะทรงปารภ นังคลกูฏเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่านังคลกูฏกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า อัตนาโจทยตานังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่า ทุกขตะมนุสโสอันว่ามนุษย์พูดถึงแล้วซึ่งยากเอโกคนหนึ่งกตวากระทำแล้วพระติงซึ่งการรับจ้างปเรสังชนานางแห่งชนทั้งหลายเหล่าอื่นชีวติย่อมเป็นอยู่ ภิกขุอันว่าภิกษุเอโกรูปหนึ่ง ทิสวาเห็นแล้วตังมนุษย์สังซึ่งมนุษย์นั้น ปิโลติกากันดานิวัฏถังผู้มีท่อนแห่งผ้าเก่าอันนุ่งแล้ว นางคลังอุคิปิตวาคชันตังผู้ยกขึ้นแล้วซึ่งไถไปอยู่ อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่าปณะก็ เต ปปชิตุงอันว่าอันอันเธอบวช วรังเป็นคุณชาติประเสริฐ ชีวนโตกว่าอันเป็นอยู่เอวังอย่างนี้โหติย่อมเป็นณหามิได้จริงหรือ อิติดังนี้ โสมนุสโสอันว่ามนุษย์นั้นอาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญโกอันว่าใครมัง ยังกระผม ชีวันตังผู้เป็นอยู่อยู่เอวังอย่างนี้ปภาเชสติ จักให้บวช อิติดังนี้ โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าสเจทว่าตวังอันว่าเจ้าปปชิสสีจักบวชไส อาหังอันว่าเราตังยังเจ้าปปเชสามิจักให้บวชอิติดังนี้ โสมนุโสอันว่ามนุษย์นั้นอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสาธุอันว่าดีละสเจทว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมังยังกระผมปปเชสถาจักให้บวชไส อาหังอันว่ากระผมปปชิสามิจักบวชอิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นโสเถโรอันว่าพระเถระนั้นเนตวานำไปแล้วนางมนุษย์สังซึ่งมนุษย์นั้นเชตวนางสู่พระเชตวัน นหาเปตวายังมนุษย์นั้นให้อาบแล้วสหเทนะด้วยมือเป็นของตนทเปตวาพักไว้แล้วมาละเกที่โรงปภาเชตวายังมนุษย์นั้นให้บวชแล้ว ตั้งมนุษย์สังยังมนุษย์นั้นทปาเปสี ให้วางไว้แล้ว นางขลังซึ่งไถสัตทิงกับ นิวัฏาปิโลติกะคันเดนะด้วยท่อนแห่งผ้าเก่าอันตนนุ่งแล้ว รุกขสาขายะที่กิ่งแห่งต้นไม้มาลกะสีมายังเอวะ ในแดนแห่งโรงนั่นเทียว โสมนุโสอันว่ามนุษย์นั้นปัญญายิปรากฏแล้วว่า นางคลกูตเถโร อันว่าพระนางคลกูฏเถระ อิติเอวะดังนี้นั่นเทียว อุปสัมปทะกาเลปีแม้ในการเป็นที่อุปสมบท โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นนิสายะอาศัยแล้ว อุปันนะลาภสักการังซึ่งลาภและสักการะอันเกิดขึ้นแล้วพุทธานางแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายชีวันโตเป็นอยู่อยู่ อุกันทิตวากระสันขึ้นแล้วอสักโคนโตไม่อาจอยู่วิโนเทตุงเพื่ออันบรรเทาจินเตตวาคิดแล้วว่า อิธานิในการนี้อาหังอันว่าเรา ตัวนี้รวบแปลด้วยอำนาจเนื้อความนะครับ นะสทาทยานิกาสายานิปริทหิตวาคมิตสามิ จากไม่นุ่งห่มแล้วซึ่งผ้ากาสายะทั้งหลายอันบุคคลพึงถวายด้วยศรัทธาไป อิติดังนี้ คันตวาไปแล้วรุกขมูลัง สู่โคนแห่งต้นไม้ โอวทิกล่าวสอนแล้วอัตานังซึ่งตนอัตนาวะด้วยตนเทียวว่า อหิริกะแนะบุคคลผู้ไม่มีหิริ นินลัชชะผู้มีความละอายออกแล้วตะวังอันว่าเจ้า อิทังปิโลติกังนิวาเสตวา วิพมิตวาปติงกตวาชีวิตุกาโม เป็นผู้ใคร่เพื่ออันนุ่งแล้วซึ่งผ้าเก่าผืนนี้สึกแล้วกระทำแล้วซึ่งการรับจ้างเป็นอยู่ ชาโตเป็นผู้เกิดแล้วอสิย่อมเป็นหรืออิติดังนี้ ตัสสะเถระสะเมื่อพระเถระนั้น อาตานังโอวทันตัสสะเอวะกล่าวสอนอยู่ซึ่งตนนั้นเทียวเอวังอย่างนี้ จิตตังอันว่าจิตกตังถึงแล้วตนุภาวังซึ่งความเป็นแห่งธรรมชาติเบาบาง โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นนิวัติตวากลับแล้วอุกันทิตวากสันขึ้นแล้วกติปาหจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อยปุณะอีก โอวทิกล่าวสอนแล้วอาตานางซึ่งตนตถาเอวะเหมือนอย่างนั้นนั่นเทียว จิตตังอันว่าจิตอัสสะเถระสะของพระเถระนั้น นิวัตติย่อมกลับปุณะอีก โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นคันตวาไปแล้ว ตัทธาฐาเน ในที่นั้น โอวทิกล่าวสอนแล้วอาตานังซึ่งตน อิมินาวะ นิหาเรนะอัตโน อุกันทิตกาเล ในการแห่งตนกระสันขึ้นแล้วโดยทำนองนี้เทียว อาถาครั้งนั้นภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายที่สวาเห็นแล้วนางเถรังซึ่งพระเถระนั้น คัจฉันตังผู้ไปอยู่ตถาฐาเนในที่นั้นอภินหังเนืองเนือง ปุชีถามแล้วว่า นังครกูตเถระ ดูก่อนนางครกูเถระอาวุโสผู้มีอายุ ตวังอันว่าท่านคัจสีย่อมไป เอทะฐาเนในที่นั่นกัสมาเพราะเหตุไร อิติดังนี้ โสเทโรอันว่าพระเถระนั้นวัตวากล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อาหังอันว่ากระผมคัจฉามิย่อมไปสันติกังสู่สำนักอาจริยศาของอาจารย์อิติดังนี้ ปาปุนิบรรลุแล้วอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์กติปาหัสสะเอวะ ต่อวันเล็กน้อยนั่นเทียว ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายกรณตาเมื่อกระทำ เกลิงซึ่งการเยาะเย้ยสติงกับเตนะเถเรนะด้วยพระเถระนั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า นังครกูตเถระดูก่อนนังครกูเถระอาวุโสผู้มีอายุ ตวะ วิจารณมโค อันว่าหนทางเป็นที่เที่ยวไปของท่าน อวรัญโช วิยะ เป็นราวกับว่าไม่มีรอยเท้าชาโตเกิดแล้วตวังอันว่าท่าน นะขจสีมันเยเห็นจะจะไม่ไปสันติกังสู่สำนักอาจริยศาสตร์ของอาจารย์อิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอามะขอรับเอวังอันว่าอย่างนั้น มะยังอันว่าเราทั้งหลายสังสเคคันเมื่อความเกี่ยวข้องสติมีอยู่อคมิมหาได้ไปแล้ว ปานะแต่ว่าอิธานิในการนี้ สังสโคอันว่าความเกี่ยวข้องโนอันเราทั้งหลายชินโนตัดได้แล้ว เตนะกรเนนะเพราะเหตุนั้นมะยังอันว่าเราทั้งหลายนะคัจฉามะย่อมไม่ไปอิติดังนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้น อาโรเจสุงกราบทูลแล้วอัตถังซึ่งเนื้อความตังนั้นสัตถุแก่พระศาสดาว่า เอสาเทโรอันว่าพระเถระนั่นวัตวากล่าวแล้วอภูตังวจนังซึ่งคำอันไม่มีแล้วพยากโรติย่อมพยากรณ์อันยังซึ่งพระราตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่วอิติดังนี้ สถาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอามะเออปุตโตอันว่าบุตรมะมะของเรา โจเทตวาตักเตือนแล้วอัตตานังซึ่งตนอัตนาวะด้วยตนเทียว ปัตโตถึงแล้วมัทกังซึ่งที่สุดปปชิตากิจจสะแห่งกิจของบรรพชิตอิติดังนี้ เทเสนโตเมื่อทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรมอภาสิได้ตรัสแล้วคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายอิมาเหล่านี้ว่า ตวังอันว่าเธอโจทยะจงตักเตือนอัตตานังซึ่งตนอัตนาด้วยตน ตะวังอันว่าเธอ ปฏิมังสะ จงพิจารณา อัตตานังซึ่งตนเอตังนั่น อัตนาด้วยตน ภิกขุดูก่อนภิกษุโสตวังอันว่าเธอนั้นอัตตคุโต เป็นผู้มีตนอันคุ้มครองแล้วสติมาเป็นผู้มีสติอุตวาเป็น วิหาหิสีจักอยู่สุขังสบาย หิจริงอยู่อัตตาอันว่าตนนาโถเป็นที่พึ่งอัตโนของตนโหติย่อมเป็น อัตตาวะอันว่าตนเทียวคติเป็นคติอัตโนของตนโหติย่อมเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้นตวังอันว่าเธอสังยมะจงสงวนอัตตานังซึ่งตนอสัง ภัทรัง สังยมันโต วานิโช อิวะ เพียงดังอันว่าพ่อขาสงวนอยู่ซึ่งหมาตัวเจริญอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า ตวังอันว่าเธอ โจทยะจงตักเตือนอัตานังซึ่งตนอัตนาวะด้วยตนเทียว อัตนาวะอัตานังโจทยะคือว่า อัตนา อัตานังสารยะ อัตานังยังตนสารยะจงให้ระลึก อัตนาด้วยตนอิติดังนี้ ตถาเพรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสสะแห่งบทว่า โจทยตานังอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า ตวังอันว่าเธอ ปริวีมังสาจงพิจารณาอัตานังซึ่งตนอัตนาวะด้วยตนเทียวอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าปฏิมังเสอิติดังนี้ อโถอันว่าอัตว่า ภิกขุดูกรภิกษุเอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ ตวังอันว่าเธอโสนั้น อัตตาคุตโต ชื่อว่าเป็นผู้มีตนอันคุ้มครองแล้ว อัตนาวะอัตโน คุตตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้อันตนเทียวคุ้มครองแล้ว สติมาชื่อว่าเป็นผู้มีสติ อัตโน อุปธิตัสสติตายะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีสติตั้งมั่นแล้วหุตวาเป็น วิหาริสสีจากอยู่สุขังสบายสภิริยาปเทสุในอิริยาบถทั้งปวงทั้งหลายอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่าโส อิติดังนี้เป็นต้น อโถอันว่าอัตว่า อวัสโยเป็นที่อาศัยอวัสโยคือว่าปฏิฐาปฏิฐาเป็นที่ตั้งอยู่เฉพาะอิติดังนี้ปรัสสะแห่งบทว่านาโถ อิติดังนี้ ปุคโลอันว่าบุคคลปโรอื่นโกหีใครแลนาโถเป็นที่พึ่งภวยะพึงเป็น ปุคเลนะอันบุคคล ปฏิทายะตั้งอยู่เฉพาะแล้วอัตภาเวในอัตภาพปรัสสะบุคลสะของบุคคลอื่น นัสกาไม่อาจตรงนี้รวบแปลนะครับ กุสลังกตวาสัคขปรายะเนนะวา มัคคังภาเวตวาสชีกตาภเลนะวาภวิตุงอาวารวบอยู่ข้างในนะครับ เพื่ออัน เป็นผู้กระทำแล้วซึ่งกุศลมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าหรือหรือว่าเป็นผู้ยังมรรคให้เจริญแล้วมีผลอันกระทำให้แจ้งแล้วเป็นเป็นออกมาจากพระวิตุงตัวนี้นะครับ ยัสมาเหตุใดตัสมาเพราะเหตุนั้นอโถอันว่าอธิบายว่า ปุคโลอันว่าบุคคลปโรอื่น โกหินามะชื่อว่าใครแลนาโถเป็นที่พึ่งพระวยะพึงเป็นอิติดังนี้ โหติย่อมมีสำนวนของ ดร.อุทิศจะเติมคำว่าโหติย่อมมีมานะครับแต่ บางสำนวนจะไม่ขึ้นมานะครับ อโถอันว่าอัดว่า อัตตาวะอันว่าตนเทียวคติเป็นคติคติคือว่าปฏิฐาปฏิฐาเป็นที่ตั้งอยู่เฉพาะปฏิฐาคือว่าสรนังสรนังเป็นที่ระลึก อัตโนของตนโหติย่อมเป็นยัสมาเหตุใด ตัสมาเพราะเหตุนั้น วานิโชอันว่าพ่อขา นิสายอาศัยแล้วตังอัสสังซึ่งหมานั้น ภัทรัง ตัวเจริญภัทรังคือว่าอาสาชานิยัง อาสาชานิยังตัวเป็นม้าอาชาไนยปัทยันโตปรารถนาอยู่ลาพังซึ่งลาภ ปริชินทิตวากำหนดแล้ววิสมัฏฐานจารังซึ่งการเที่ยวไปในที่มีความเสมอไปปราดแล้วตัสสะอัสสะแห่งม้านั้น ตั้งอสังอย่างม้านั้นนหาเป็นโตให้อาบอยู่โพเชนโตให้บริโภคอยู่ติขตุงสามครั้งทิวสัสสะแห่งวัน สังยเมติชื่อว่าย่อมสงวนสังยเมติคือว่าปฏิชคติปฏิชคติย่อมประคับประคอง ยถาชันใด ตวังปีแม้นว่าเธอ นิวาเรนโตห้ามอยู่ อุปาทังซึ่งความเกิดขึ้นอกุศลสะแห่งอกุศลอนุปันนัสสะ อันไม่เกิดขึ้นแล้ว ปัชหันโตละขาดอยู่อกุศลังซึ่งอกุศลอุปันนังอันเกิดขึ้นแล้วสติสัมโมเสนะเพราะความหลงพร้อมแห่งสติ สังยมะชื่อว่าจงสงวนสังยมะคือว่าโคปยะโคปยะ จงคุ้มครอง อัตตานังซึ่งตนเอวังฉะนั้น เอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ตวังอันว่าเธออธิคมิสติจักบรรลุโลกิยะโลกุตระวิเศษสังซึ่งคุณวิเศษอันเป็นโลกิยะและโลกุตระกตวากธรรมปฐมฌานังซึ่งปฐมฌาน อาทิงให้เป็นต้น อิติดังนี้พระสัแห่งบทว่าตัสมา อิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการเป็นที่สลงแห่งเทศนาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล นังคลกูฏเถรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่านังคลกูฏนิธิตังจบแล้ว